ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า เดือน เก้า หรือว่า สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาฟันธงหลังชั่งศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในเวลา หกโมงเย็นถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินทางช่อง True ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับสมาชิกในเวทีมวยราชดำเนิน ทั้ง สิบ คู่นะครับนะวันนี้มวยชกกัน สิบ คู่ก็จะพากย์กันในเวทีราชดำเนินทุกคู่นะครับนะซึ่งผมเองก็จะเป็นการพากย์แบบรายวันนะโดยคิดค่าบริการ มวยหู วี ไอ พี ครับพวกเครื่องก็พากย์ในเวทีคิด สามร้อย บาท มวยหูผ่านกล่องนะก็คิด สองร้อย บาท และก็ลายเสียง วี ไอ พี พวกเครื่องก็พากย์ในเวทีคิดเพียงร้อยเดียวนะครับนะก็ชอบแบบไหนอย่างไรสามารถที่จะโทรสมัครบริการกันได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด หรือ ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก อยู่ใต้คลิปทุกครั้งทุกคลิปนะครับ สำหรับท่านใดก็ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกแอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ วี เอ เค มีแอดนำหน้าครับ พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมการดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับท่านใดยังไม่มีตัวทอดชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่ลุ้นไม่เชียร์แล้วก็ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะก่อนชกนี่จะมีข้อมูลมวยให้กับสมาชิกฟังโดยละเอียดนะซึ่งท่านฟังผมวิเคราะห์มวยแล้วก็ให้นำไปเทียบเคียงกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ว่าข้อมูลมวยของชกของผมกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ใครมีข้อมูลมากกว่ากันนะครับนะและก็ผมอยู่ในเวทีการันตีว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับนะผมอยู่เวทีด้วยกันก็ไม่ต้องไปกลัวใครครับหน้าตู้สู้ได้ทุกหูกินได้ทุกคนนะครับ มวยหู วี ไอ พี ก็เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสัปดาห์ละห้าร้อยบาทรายวันก็วันละสามร้อยบาทแต่ถ้าเกิดเราฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ หนึ่งพัน บาท รายเสียง ผ่านกล่องนี่ก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะแล้วก็สัปดาห์ละสามร้อยรายวันก็วันละสองร้อยฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละหกร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังอาจจะเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวนะครับซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะตอนนี้มีเครื่องบริการให้แปดสิบเครื่องนะสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็เต็มนะถ้าท่านใดอยากจะฟังผมพากย์มวยในเวทีช่องเจ็ดมีคู่ห้าหกเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พากย์ให้ด้วยนะครับนะก็ถือว่าจะได้เปรียบอย่างแน่นอนนะครับนะก็หนึ่งร้อยบาทนะส่วนมวยหู วี ไอ พี เฉพาะช่องเจ็ดนี่ยังไม่มีนะครับนะสมาชิกก็เรียกร้องกันมากนะก็คือให้ผมพกเครื่องเข้าไปพากในเวทีช่องเจ็ดด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับนะก็ ยังมีเฉพาะมวยหูผ่านกล่องคิดหนึ่งร้อยบาทนะครับนะก็สอบถามกันได้ครับนะโทรไปสมัครก็ได้ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปดตอนนี้เลยครับเพราะว่าเต็มตลอดนะมีราคาให้ฟังแน่นอนถ้าสมัครตอนนี้นะครับลายเสียงเป็นลายเสียง วี ไอ พี พกเครื่องพากในเวทีเช่นกันนะก็เดือนละสี่ร้อยบาทพากกันเสาร์อาทิตย์เลยนะไวกว่ามวยหูที่พากอยู่ที่บ้านสองวินาทีนะไวกว่าลายเสียงที่พากอยู่ที่บ้านไวกว่ามวยหูก๊อปและก็ลายเสียงก๊อปนะครับนะอย่าไปเชื่อว่ามวยหูที่พากอยู่ที่บ้านจะไวกว่าในเวทีนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับนะอย่าไปเชื่อว่ามวยหูก๊อปจะไวกว่ามวยหู จากในเวทีนะครับนะมวยหูสายตรงจากในเวทีนี่เป็นไปไม่ได้นะครับนะใครพูดอย่าไปเชื่อนะผมนี้ไม่เชื่อเด็ดขาดเพราะผมพากอยู่ในเวทีนะครับนะถ้าฟังมวยหูที่พากอยู่ที่บ้านนี่จะช้ากว่าผมชัดเจนนะเทียบกันแล้วนะครับผมเองนี่เคยเทียบแล้วนะมีคนให้ฟังนะครับว่าคนนี้พากอยู่ที่บ้านนะก็ปรากฏว่าช้ากว่าผมชัดเจนนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ ใช้มวยหูที่ไม่ได้พากในเวทีนี่ก็ถือว่าจะเสียเปรียบนะอย่าไปสนับสนุนคนที่ พากอยู่ที่บ้านคนที่ก๊อปลายเสียงมวยหูอยู่นะครับนะสนับสนุนคนทำงานมวยหูทุกวันนี้ใครที่พากอยู่ในเวทีได้เก่งทุกคนนะครับไม่ต้องสงสัยเลยไม่จำเป็นต้องว่าเป็นใครนะครับนะถ้าณเวลานี้ยังพากอยู่ในเวทีได้เก่งทุกคนเพราะว่าค่าใช้จ่ายการพากมวยในเวทีหลายหมื่นบาทต่อเดือนนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามวยหูที่พากอยู่ที่บ้านก็แสดงว่าไม่เก่งนะครับเพราะว่า ถ้ามาพากในเวทีก็อาจจะอยู่ไม่ได้ครับเพราะว่าหลายหมื่นเดือนนึงก็หลายหมื่นนะค่าใช้จ่ายนะครับนะเขาก็เลยเลือกที่จะพากอยู่ที่บ้านเพื่อที่จะไม่ต้องเสียค่าตั๋วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับนะ ท่านใดที่ใช้บริการอยู่ก็แนะนำครับแนะนำว่าสนับสนุนใครก็ได้ครับนะที่พากอยู่ในเวทีนะครับ <coughs> ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะมวยคู่หนึ่งศึกเพชรยินดี วันนี้ที่เวทีราชดำเนินครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรพิชัย วี เค เขาใหญ่พบกันทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ทัศววัฒนสุพงศ์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะเมื่อเช้านี้ทางด้านฝ่ายแดงมา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ฝ่ายน้ำเงินก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ลดไป จุดหก นะครับซึ่งผมเองก็จะวิเคราะห์ให้เน้นๆสี่คู่แรกที่ถ่ายทอดทางทีวีนะครับ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงสิงห์พิชัย วี เค เขาใหญ่ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างนี่จะสูงยาวดูว่าจะได้เปรียบช่วงชกเห็นชัดเจน ทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะแต่ว่าผมอ่านว่าทางมวยวันนี้จะต้องชกวงนอกก็คือจะต้องถอยชกตั้งรับจับทางดูบางตั้งโต๊ะอยู่ข้างเชือกนะถ้าเกิดว่าโดนหนักแรงๆก็มีว่าบริเวณชวนเสียวไส้ตลอดเกมหัวจิตหัวใจผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงซึ่งมีนักมวยไม่มากครับไม่กี่คนนะครับที่ผมจะให้หัวจิตหัวใจไม่ถึงร้อยนะแต่อันนี้ทางด้านฝ่ายแดงผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสิงห์พิชัยปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนจากกรุงเทพกระดูกมวยชกมาประมาณสัก เจ็ดสิบ ไฟซ้อมอยู่เพชรปตอครับปล่อยๆห้าสิบแปดกิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับในปี หกเจ็ด ชกไปแล้ว สี่ ครั้งก็ชนะคะแนนคู่ชก หนึ่ง ครั้งเป็นการแพ้ สาม ครั้งและก็แพ้น็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งและยกที่สองชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน ยี่สิบสอง ครั้งเคยน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามก็แสดงว่าอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายแดงนั้นไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับเพราะ ยี่สิบสอง ครั้งน็อกคู่ชกได้เพียงครั้งเดียวแต่ว่าทางด้านของฝ่ายแดงมีสถิติการแพ้น็อกในเวทีเมืองกรุงถึงหกครั้งนะเป็นการแพ้น็อกในยกที่หนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นเป็นนักมวยที่มีสถิติการชนะน็อก น้อยกว่าการแพ้น็อกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องหัวจิตหัวใจนี่ก็ดูว่าทางด้านของฝ่ายเพชรวิชัยอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเงินทัศน์ววัฒนสุพงศ์ทัศน์นี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างนี่ก็ดูว่าเป็นรองแต่ว่าสองแข้งสองแกะสองกาดได้ด้วยนะครับนะก็อ่าก็คือได้ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะครับนะก็ทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับรูปได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกปีตในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะแต่ว่าทางมวยวันนี้ผมอ่านว่าน่าจะวงในเก่งกว่านะครับน่าจะต้องเดินเข้าหาแล้วก็ขยันอาวุธไปด้วยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะประเภทเตะขาเจาะยางตัวศอกก็ถือว่าทำได้หนักได้แรงอาวุธมวยนี่ถือว่าหนักแรงทุกลูกหัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านทัศน์นี่อายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนจากบุรีรัมย์กระดูกมวยนี่ก็ชกมาประมาณสัก หกเจ็ดสิบ ไฟนะเป็นพระเอกบ้านนอกพระเอกต่างพระเอกภูทรซ้อมอยู่เพชรดีๆครับไปปล่อยห้าสิบเก้าก็ใหญ่กว่าหนึ่งกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปแล้วสามครั้งก็ชนะน็อกสองครั้งเป็นการน็อกในยกที่สองทั้งสองครั้งและก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามก็ดูว่าวันนี้ถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นผมก็ยังอ่านว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมีโอกาสที่จะชนะน็อกทางด้านของฝ่ายแดงมากกว่าเพราะว่าทางด้านของฝ่ายแดงนี่ถ้าโดนหมัดโดนศอกหรือว่าโดนเตะขานี่จะทิ้งตัวแพ้น็อกตลอดนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปรูปร่างของทางด้านเพชรพิชัยนี่จะสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนนะแต่ว่าทางมวยนะครับนั้นน่าจะต้องเป็นทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซึ่งตัวเล็กกว่าเพราะว่าถ้าน้ำเงินตัวเล็กกว่ามาถอยข้างเชือกนี่รอวันแพ้อย่างเดียวครับชกราชดำเนินนะเพราะฉะนั้นทางทางมวยเนี่ยน้ำเงินจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่ก็คงจะเดินเตะขาต่อยหมัดฟันศอกไปเรื่อยวงในก็ปล้ำฟัดตีมีขวางในใส่แทงส่วนทางด้านของเพชรพิชัยก็คงจะดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกโต้ไปโต้มานะที่ต่อที่หนักต่อหนักแรงต่อแรงนะครับนะผมดูว่าหัวใจของทางด้านเพชรพิชัยเป็นรองนะครับนะมวยคู่นี้ฟันธงหลังชั่งชอบไปที่ทางด้านของทัศน์ววัฒนสุพงศ์มีโอกาสที่จะชนะน็อกได้ในยกที่สองด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปให้ใส่ไปด้านของทัศน์ได้ทันทีมีโอกาสลุ้นระดับทรัพย์รับทรัพย์กันเต็มๆได้ก่อนนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าเก้าพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ยอดคัมภีร์ชอแชมเปี้ยนมวยไทยนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงนี่รูปร่างนี่ผมดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยนะครับนะและเมื่อเช้านี้น้ำหนักในทางด้านของฝ่ายแดง น้ำหนักของทางด้านฝ่ายแดงเมื่อเช้านี้มา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับนะลดไปลดมาก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก นะเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก แล้วก็ลดแล้วก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเมื่อเช้านี้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะก็เกินไปหนึ่งปอนด์นะแต่ว่าลดไปลดมาก็ขาดไปจุดสี่เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก นะครับ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงสุวัฒน์เล็กนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างนี่ ก็ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะดูว่าไม่ไม่มากอะนะเสียเปรียบไม่มากนะครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับก็ได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกเป็นทนายชกวงในแก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงช่วงหลังนี่ผลงานก็ถือว่าดีขึ้นนะครับกระดูกมวยบูมวยการผ่านมวยดีกว่าแน่นอนนะเคยไปชกมวยวันมาแล้วด้วยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสุวรรณเล็กทีเด็ดเก้าเก้าปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากโคราชกระดูกหมอชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้าเข้าไปปล่อยในหกสิบเอ็ดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีหกเจ็ดชกไปแล้วหกครั้งก็ชนะคะแนนสามครั้งและก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในรายการมวยวันนะครับนะหลังจากที่กลับมาชกจากมวยวันแล้วก็มาชกมวยไทยห้ายกสองครั้งก็ชนะหนึ่งและก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สี่สิบครั้งเคยน็อกคู่ชกเจ็ดครั้งและก็เคยแพ้น็อกหกครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดคัมภีร์แชมเปี้ยนมวยไทยยอดคัมภีร์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในรู้กับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกเป็นทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่านานๆจะชกทีนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางยอดคัมภีร์อายุ ยี่สิบ ปีก็อ่อนกว่า สาม ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนก็สูงกว่าประมาณ สิบ เซนจากอุบลนะครับนะก็ทางเดียวกันครับโคราชอุบลนะกระดูกมวยนี่จะน้อยกว่าประมาณสักห้าสิบไฟซ้อมอยู่ที่แสงมรกตไปปล่อยหกสิบสองกิโลกรัมก็มากกว่าหนึ่งกิโลเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ปีหกเจ็ดนี่ก็ยังไม่ได้ชกนะครับนานๆชกทีนะปีหกหกนี่ก็ห่างหายจากเวทีเมืองกรุงนานปีกว่าชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็แปดครั้งนะก็น็อกคู่ชกสองครั้งในยกที่สาม สี่และแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สาม สี่เช่นกันนะครับนะก็ดูว่ากระดูกมวยบูมวยการผ่านมวยต่างๆก็ยังเป็นเรานะครับนะแล้วก็นานๆชกทีนะครับมวยคู่นี้ต้นๆผมอ่านว่าทางด้านของสุวัฒน์เล็กก็คงจะใช้ฝีไม้ลายมือแล้วก็กระดูกมวยที่ดีกว่านะก็คงจะขยับเดินเข้าไปปล้ำฟัดรัดตีไปเรื่อยนะครับนะแล้วก็ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็คงจะดึงบังทั้งโต้แล้วก็โต้เข่าในไปเรื่อยนะครับรูปเกมก็คู่คี่สูสีในช่วงต้นแต่ว่าปลายๆนี่สภาพของทางด้านฝ่ายน้ำเงิน อาจจะเป็นรองนะผมดูว่ากระดูกมวยช่วงหลังนี้แล้วก็ธาตุมวยอะไรต่างๆในทางด้านของสุวัสดิ์เล็กช่วงหลังนี่ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าด้วยนะครับนะฟันธงดังช่างยังชอบไปที่ด้านของสุวัสดิ์เล็กทีเด็ดเก้าเก้าต้นต้นพลิกไปพลิกมาแต่ว่าปลายปลายดูว่าดีกว่านะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงนิเชานุ้ยสี่เมืองพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เจน พบนะครับเจนพบมราชภัฏสุรินทร์ครับเมื่อเช้านี่ ทั้งคู่นี่ก็มาน้ำหนักทางด้านฝ่ายแดงไม่เกินไปจุดสี่นะก็คือมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสี่ ส่วนทางด้านของฝ่ายทางด้านฝ่ายแดง ทางด้านฝ่ายแดงนี่เชามา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า นะครับลดไปลดมาก็เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสี่ นะแล้วก็ลดอีกจุดสี่ก็ผ่านสบายๆนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เจนพบนี่เมื่อเช้านี่มา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า ลดไปลดมาก็ขาดเลยนะครับนะก็ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด นะครับนะมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง นิเชานิเชานิว นิเชานุ้ยสี่เมืองนะครับนั่นก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเลยก็ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบเลยนะครับนะทรงมวยทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเขาในบุสุรุนันยันห้ายกรับบุชกท้าด่วนชวนแลกตลอดเกมนะก็ชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ข้อมูลต้นแรกเทคนิคของด้านนี้ชาวนี่ปัจจุบันอายุ สิบห้า ปีเอ่อสิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนจากสุรินทร์นะกระดูกมวยชกมาประมาณสัก หกเจ็ดสิบ ไฟ ซ้อมอยู่ที่ปทุมครับปล่อยๆนี่ หกสิบห้า กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ปี หกเจ็ด นี่ชกไปแล้ว เจ็ด ครั้งนะอ่าสามครั้งแรกนี่ก็แพ้รวดแล้วก็สี่ครั้งหลังสุดนี่ก็ชนะรวดนะครับนะเพราะฉะนั้นถือว่าผลงานกำลังสดกระแรงชนะมาสี่ไฟต์ติดต่อกันแล้วก็เป็นการน็อกสองครั้งในยกที่ สาม สี่ ด้วยนะครับนะก็เคยแพ้คะแนนให้กับทางด้านของชกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนา หกเจ็ด วันนั้นพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ที่เวทีมวยรังสิตนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ ยี่สิบสอง ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งและก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เจนพบมราชภัฏจอมบึงเจนพบนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีทนอกปิดในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะประเภทกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยนะครับนะทางมวยวันนี้ผมอ่านว่าทางด้านของฝ่ายเจนพบน่าจะถอยตั้งรับจากทางเดบาตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะครับนะก็ เคยชนะคะแนนคู่ชกมาแล้วนะครับด้วยทรงนี้แหละทรงประเภทกินเหลี่ยมกินทรงนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเจนภพนี่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีก็คงจะรุ่นรุ่นเดียวกันครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนก็ต่ำกว่า สอง เซนจากกำแพงเพชรกระดูกมวยก็พอกันครับ เจ็ดสิบ ไฟปล่อยๆ หกสิบหก กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี หกเจ็ด ชกไปแล้ว หก ครั้งก็ชนะ สี่ เป็นการน็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งกับยกที่สองแล้วแพ้คะแนนสองครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาน้อยกว่าครับ สิบสอง ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกสามครั้งเป็นการน็อกในสามยกทั้งหมดเลยนะครับนะและก็เคยแพ้น็อกสองครั้งเป็นการแพ้น็อกภายในสามยกเช่นกันนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีก็รูปร่างก็คงจะปาดหัวตัวเท่านะครับทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของนิโชเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วก็น่าจะมีราคาออกนำก่อนเพราะว่ามวยเดินที่เวทีราชดำเนินนั้นจะได้เปรียบนะเพราะว่าคนลุ้นคนเชียร์ในเวทีมีเยอะครับนะเมื่อมวยเดินทำออกอาวุธก่อนได้เปรียบก่อนก็น่าจะมีราคาให้ออกตัวก่อนนะครับนะถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ในยกท้ายๆนะครับนะอาจจะลงเหลี่ยมนะอาจจะโดนหักล้มเททิ้งกินโดนกินเหลี่ยมกินทรงปลายๆก็พลิกแพ้ได้เช่นกันนะครับนะมวยคู่นี้คู่ขี้สูสีสุดประมาณผมก็เลยอ่านว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันพลิกไปพลิกมายันห้ายกนะครับแต่ฟันธงหลังชั่งนี่ลุ้นเชียร์ง่ายกว่านี่ผมก็ยังชอบไปที่เรื่องของนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับนะดูว่าเข้าให้ไวออกตัวได้ก่อนนะครับ คู่ที่สี่ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในช่วงการถ่ายทอด ช่องทรูยี่สิบสี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เพชรชลธารกอดิศักดิ์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับนะสำหรับรูปร่างของมวยคู่นี้ก็คงจะปาดหัวตัวเท่ากันนะครับนะเมื่อเช้านี่ทั้งคู่มาน้ำหนักนี่ก็ทางด้านของฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์นะครับนะก็ชั่งสอบได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้า ลดไปจุดเก้าได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด ขาดไปจุดสองส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็มา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับนะก็ลดไปลดมาก็เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ ลดอีกจุดสี่นะครับนะเพราะฉะนั้นน้ำหนักก็ถือว่าผ่านกันสบายสบายนะครับทางด้านของเพชรนิรันดร์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่าเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบูบนเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะประเภทปั้มรัดฟัดตีเลาะเลื้อยไปเรื่อยข้อแขนนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงวงในก็ขวางในสดันแทงแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเททิ้งมีหมัดมีศอกออกสู้สมองดีหัวจิตใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะกระดูกมวยบูมวยการผ่านมวยนี่ถือว่าเก่าเก่าเกมพอๆกันเลย ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรนิรันดร์ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนจากมหาสารมหาสารคามชกมาประมาณก็เป็นร้อยนะประมาณสองร้อยแล้วนะซ้อมมหาสารคามปล่อยๆหกสิบสามกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปห้าครั้งก็ชนะสี่น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็ล่าสุดนี่โดนศอกนะครับนะโดนศอกมวยกำลังจะมาแล้วก็โดนศอกของทางด้านปาฏิหาริย์แพ้น็อกไปในยกที่สี่นะครับชกเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่หกสิบห้าครั้งนะน็อกคู่ชกสามครั้งและก็แพ้น็อกสี่ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรชลธารกอดิศักดิ์เพชรชลธารเพชรชลธารนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็สูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกเบื้องบนการผ่านมวยก็ดูว่าจะใกล้ๆเคียงกันนะครับนะแม้ว่าอายุจะน้อยกว่าแต่ว่าชกอยู่สม่ำเสมอกว่าครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามปัจจุบันอายุสามสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนจากมหา ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรชลธารกอดิศักดิ์ปัจจุบันอายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจากกระบี่นะครับอายุยี่สิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจากกระบี่กระดูกมวยชกมาเป็นร้อยปลายหกสิบห้าเท่าหกสิบห้ามากกว่าสองกิโลกรัมครับเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปแล้วหกครั้งก็ชนะคะแนนสองครั้งและก็ แพ้สี่ครั้งนะ ชกเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สามสิบห้าครั้งนะครับนะก็ชนะน็อกคู่ชกหกครั้งในยกที่สอง สามมากที่สุดแล้วก็แพ้น็อกสองครั้งในยกที่สาม สี่นะครับนะก็ทั้งคู่ก็เป็นมวยที่แพ้น็อกยากด้วยกันนะผมก็เลยอ่านว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันอย่างห้ายกนะครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะก็เป็นฝ่ายทางด้านของเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามชนะคะแนนเมื่อวันที่เก้า กรกฎาคมหกเจ็ดวันนั้นชิปกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับนะวันนี้มาเจอกันใหม่นะหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เท่ากันนะรูปเกมก็คงไม่ต่างไปจากเดิมนะครับนะก็ทางมวยก็จะต้องเป็นทางด้านของเพชรนิรันดร์นะครับนะน่าจะปล้ำฟัดรัดตีนะใช้หลักใช้เหลี่ยมฝีมือมวยที่ดีกว่าส่วนด้านของเพชรชลธารก็คงจะปล้ำฟัดรัดตีเข่าในไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ากระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยไปรองก็คงจะ เหมือนสภาพเดิมนะครับนะปลายๆก็แพ้ทางด้านของรุ่นพี่เพชรนิรันดร์ที่จะคุมเกมเอาไว้ได้นะครับนะฟันธงหลังช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับนะก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับการฟันธงหลังช่างแพ้ชนะกันแบบไหนอย่างไรก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบังทุนกันนะครับนะท่านใดที่ต้องการฟังผมคืนนี้มวยหู วี ไอ พี พกเครื่องก็ภาคในเวทีก็สามร้อยบาทมวยหูผ่านกล่องก็สองร้อยบาทแล้วก็ลายเสียง วี ไอ พี พกเครื่องเข้าไปภาคในเวทีก็คิดเพียงร้อยเดียวสามารถโทรสมัครได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด หรือสมัครผ่านผมที่ ไอ ดี ไลน์ Happy Board สองศูนย์หนึ่งหก นะครับก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ